อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับวันนี้ลูกค้ามากับรถ โตโยต้า Veloz นะครับลูกค้ามาเลือกติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับก็มีหลายท่านนะถามว่าถ้าซื้อไปติดเองต้องทำยังไง เบื้องต้นนะครับก็ ถอดในส่วนของชุดปูพื้นวางเท้าของเดิมออกทั้งหมดนะครับ ให้เหลือในส่วนที่เป็นกำมะหยี่เดิมๆอย่างนี้เลยนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะครับเอาออกให้หมดเลย นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็ถ้า รถยังไม่ได้ล้างก็ทำการดูดฝุ่นอะไรข้างในก่อนนะครับ เพราะว่างาน QJ อย่างที่บอกคือข้างล่างจะเป็นขนหนา มันจะยึดติดกับกำมะหยี่เดิมอย่างนี้เลยนะครับ มันจะไม่เลื่อนไม่ขยื่น นะครับ เราเอาออกให้หมดเลยนะแล้วให้เหลือแต่ชิ้นงานที่เป็นกำมะหยี่งานดิบอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ เข้าไป มันจะแนบสนิทขึ้นแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกับ โตโยต้า Veloz คันนี้จะออกมาเป็นสีอะไรกัน โอเคครับ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ในรถ โตโยต้า Veloz นะครับ ก็คันนี้นะครับเลือกเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะครับ Luxury เลยนะ นี่ฮะสปอร์ตขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ แผ่นปิดหลัง นะฮะสองชิ้นนะฮะเบาะหลัง แผ่นวางท้ายด้านหลังนะครับ เต็มๆ ก็คือเว้าในส่วนของช่องเก็บของวางของข้างหลังนี้ด้วยนะ แล้วก็ ต่อมานะครับ ในส่วนของ แถวที่สามนะฮะด้านหลังนี่คือตัดมาเป็นผืนใหญ่ผืนเดียวเต็มๆอย่างนี้เลย นะครับ สัญลักษณ์หัวหมุด QJ ชัดเจนอย่างที่เห็นนี่เลย นะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับ นี่นะครับ ลึกสุดซอยนะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆนะฮะโอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ อ่าโอเคครับ เรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งในส่วนของฝั่งคนนั่งข้าง นะครับ นี่นะฮะข้างในนี้สอดลึกสุดซอยอย่างนี้ขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆสีดำเดินด้ายแดงฮะสียอดนิยม สียอดฮิต สีนี้นี้ลายสปอร์ตใส่กับรถรุ่นไหนก็เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหรู คือมือเข้ามาได้อีกเยอะเลย นะครับ แล้วก็ชิ้นกลางแถวที่สองนะครับ ใหญ่ๆเต็มๆนะฮะคานกลางตัดเย็บเป็นชิ้นเดียว นะครับ ชิ้นบางรองน่องนี่นะฮะ มีให้หมดเลยนะครับ บางไว้ cover ให้หมดเลย นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับพรม QJ ทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ นะครับอยากจะได้อย่างนี้สวยๆอย่างนี้รถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกมานะครับของแถมมาไม่ดีไม่ work นะครับอยากจะใช้กันยาวๆก็ติดต่อเข้ามาหาเรารายละเอียดเราทิ้งไว้ให้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับโอเคไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับว่าจะนำเสนอสินค้าในรถรุ่นไหนและเป็นอะไรกันอีกครั้งนี้ขอตัวไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ